สวัสดีครับกลับมาเจอผมอีกแล้วนะฮะมะยูสคาร์นี่เองนะฮะแน่นอนที่สุดมาเจอผมเจอรถเข้าใหม่นะครับวันนี้ก็มีรถเก๋งซีดานนะฮะระดับ หัวจ่ายก็ว่าได้นะระดับ CEO นะครับ ก็คือเป็นรถ Toyota Camry นะครับ 2.0G นะฮะ ออโต้ปี 2021 นั่นเองนะฮะเป็นตัวรหัสรุ่น ACV 70 นะครับนะสวยมากนะครับสีดำปี 21 ด้วยนะครับก็น่าใช้งานนะฮะตัวนี้นะครับก็ค่าตัวป้ายแดงก็อยู่มาล้านต้นๆนะครับตอนนี้เหลือเพียงนะครับ 769,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะเครดิตดีไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะครับผ่อนก็จะอยู่ประมาณ 12,000 นะผ่อนได้ถึง 7 ปีนะครับใครที่สนใจนะฮะสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้เลยนะฮะที่เบอร์ 0843848404 หรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้เลยนะฮะที่เสรีไทย 64 นะฮะท้ายซอยขวามือนะครับเปิดบริการทุกวันเวลา 9 โมงถึง 6 โมงเย็นนะฮะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะฮะก่อนที่เราจะไปชมรบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งทางช่องของผมให้ด้วยนะฮะเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลาผมได้ลงคลิปใหม่ ลูกค้านะครับจะได้ไม่พลาดรถสวยๆรถดีๆจากมะยูสคาร์นะครับเดี๋ยวไปดูเลยตามมาครับผม นะครับลูกค้าเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับรายละเอียดของเจ้าตัว Camry ACV 70 คันนี้นะฮะว่าน่าสนใจยังไงบ้างนะครับนะหนึ่งแน่นอนนะเป็นรถสีดำนะ สวยนะรถสีดำเนี่ยนะครับ ก็คือค่อนข้างหายากบนท้องถนนนะครับคันนี้นะฮะก็ได้เป็นไฟหน้าแบบ โปรเจคเตอร์แบบนี้ นะครับกระจังหน้าสวยๆนะครับทรงสปอร์ตนะรุ่นนี้ผมบอกได้เลยว่าลูกค้าแทบไม่ต้องถ้าแบบชอบแบบรถแต่งนะแทบไม่ต้องไปแต่งอะไรมากนะฮะ ไปลงล้อนะฮะขอบ 18 หรือว่าขอบ 20 นะสวยเลยคันนี้มันดูสปอร์ตมาก นะครับ มาดูในส่วนตัว part ด้านข้างนะครับเส้นสายต่างๆนะฮะคมกริบเลยไม่มีลักยิ้มไม่มีอะไรเลยนะฮะนี่นะครับแล้วก็ล้อยางคันนี้จะได้เป็นยาง Dunlop นะฮะล้อแม็กขอบ 16 นะถ้าเป็นตัว 2.0G นะครับ นะยางคันนี้เป็นปี 2024 ก็ถือว่ายางใหม่นะฮะเนื่องจากนะฮะเจ้าของเก่ามันเป็นรถบริษัทนะครับเขาจะเปลี่ยนตามระยะอยู่แล้วนะฮะนี่เลยนะฮะกระจกพับปรับไฟฟ้า นะฮะตัวนี้ก็จะมี blind spot มาให้นะครับจุดแจ้งเตือนมุมอับนะครับบางคนไม่รู้ว่าที่ไฟส้มๆนะฮะเวลาเราขับมอเตอร์ไซค์ใน บนท้องถนนเนี่ยเราจะเห็นนะฮะเวลาเราผ่านข้างจะมีไฟส้มๆขึ้นมานะครับอันนี้เป็นตัวหลักการทำงานของ blind spot จุดแจ้งเตือนมุมอับนะครับนี่เลยแล้วก็กุญแจเบ้าเปิดเป็นตัว สีโครเมียมนะฮะกุญแจ keyless นะครับผมนะ เส้นสายต่างๆฟิล์มนะฮะสวยๆแบบนี้ก็ถือว่าไม่ทึบมากนะครับนะรถผู้บริหารก็จะอยู่ประมาณนี้แหละในส่วนตัวเบอร์ฟิล์มนะครับ sealer นะครับหรือว่ารอยซีลด้านข้างนะครับ นะอันนี้ก็เดิมๆนะฮะสังเกตได้เลยเวลาเราจิกเอาเล็บจิกนะครับ นะมันจะเห็นแบบนี้นะฮะถ้า sealer แบบทำใหม่เนี่ยมันจะแข็งๆหน่อยนะครับ นะภายในได้เป็นโทนสีดำนะครับนะ นี่รถปี 21 แท้เลยนะครับนะเป็นตัวเครื่อง 6AR นะครับเครื่อง 2.0 นะครับ นะเครื่องมือต่างๆนะครับอยู่ครบนะครับ นะตัวนี้ก็จะเป็นรถมือเดียวนะครับ167 แรงม้านะครับนี่นะฮะ แล้วก็มี ambient light มาให้นะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเบรกมือไฟฟ้าต่างๆนะครับ ก็ถือว่า ในส่วนของการ อุปกรณ์นะครับ option ฟังก์ชันต่างๆก็ถือว่าคุ้มนะครับกับตัว รถนะฮะที่นะใช้มีม่านด้านหลังมาให้ด้วยนะครับ นั่งสบายนะคันนี้แล้วก็ขับดีด้วยนะนุ่มนะครับนุ่มมากนะครับรองจากเบนซ์ BM ก็จะเป็นคัมรี่นี่แหละนะครับ นะด้านท้ายนะฮะดีไซน์ในส่วนของตัว หลักการทำงาน aerodynamic ต่างๆนะฮะสวยนะครับ นะทางผ่านของลมต่างๆนะการวิ่งต่างๆที่แบบ aerodynamic ก็จะแบบลดเสียงลดการแบบแรงปะทะของลมอะไรอย่างเงี้ยครับก็ดีไซน์มาสวยนะครับผมนี่เลยนะฮะ ด้านท้ายนะครับป้ายทะเบียนก็สวยนะ ด้านท้ายคันนี้ นะฮะหาที่เปิดไม่เจอ นะครับ ต้องเปิดด้านหน้านะครับนี่เลยนะฮะภายในนะครับ ที่บอกนะครับสีเนียนกริบเลยนะในส่วนตัวสีเสือต่างๆนะครับ เนียนกริบเลยนะครับดู นะฮะพลาสติกตัวเพจยังไม่แกะเลยนะมีแอร์ด้านหลังมาให้นะครับ เดี๋ยวเปิดด้านหลังให้ดูก่อน นะครับตัวนี้จะได้เป็นเบาะนะครับ เป็น มีตัว memory เบาะมาให้นะครับฝั่งคนขับกระจกไฟฟ้าออโต้4บานเลยนะฮะ นี่เบรกตัวเบาะฝั่งคนขับจะได้8ทิศทางนะปรับ8ทิศทาง มีนะฮะอันนี้เปิดด้านหลัง นะครับ central lock ต่างๆมีมาให้หมดนะครับ เลขไมล์120,000นะครับ เลขไมล์120,000นะฮะรายละเอียดภายในก็ค่อนข้างสวย สวยเลย นะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องนะครับเบนซิน 2.0 167 แรงม้านะครับ นี่น็อตเนิร์ดต่างๆไม่มีขยับนะฮะตัวเครื่องจะได้เป็นตัวเครื่อง VVTiW นะครับ นี่ห้องเครื่องใหม่มากนะครับ นะก็ฝากด้วยแล้วกันนะฮะลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อหาผมได้เลยที่เบอร์ 084 384 8404 หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับนะก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมไมค์คาก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ